วิธีการดึงดูดเงินให้ได้รับเงิน เพราะหลายๆท่านดึงดูดเงินแต่ไม่ได้รับเงินก็มีเยอะแยะมากมาย แต่วิธีการนี้จะทำให้เราเป็นมนุษย์ดึงดูด แล้วเงินจะวิ่งเข้ามาหาเรา ในบางครั้งเราจะถูกดูดเข้าไปหาเงิน ครูใช้หลักการจินตนาการ เป็นฉากสั้นสั้นมากเลยค่ะ ฉากสั้นนี้ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ครูปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ฉากของครูไม่ใช่การเริ่มจากหนึ่ง สอง สามท้ายที่สุดก็ได้รับไม่ใช่ ครูพุ่งไปที่ผลลัพธ์สุดท้ายไม่ได้นึกถึงที่มาว่าจะมายังไง ทุกสิ่งทุกอย่างครูนับทั้งหมดและเฉลิมฉลองกับสิ่งสิ่งนั้น เพื่อเปิดทางให้เรื่องราวดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวครูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกครูเปิดทางด้วยการเฉลิมฉลองนั่นแหละทุกคนวันนี้ครูจะพาลงลึกให้ในเรื่องของการดึงดูดเงิน นั่นก็คือเห็นฉากสุดท้ายฉากที่ตัวเรานั้นมีเงินแล้ว อย่าเริ่มต้นฉาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงฉากสุดท้าย แล้วเพิ่งจะเห็นว่าตัวเองได้รับแบบนั้นไม่เอา พุ่งไปตรงนี้เลยค่ะ ฉากสุดท้าย นั่นก็คือได้รับเงินนั้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยจำนวนที่ปรารถนาได้รับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นฉากสั้นๆก็พอก่อนนอนเป็นช่วงเวลาทองคำจริงๆ ที่จะสรรสร้างชีวิตของเราให้เป็นคนคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นหยิบจับช่วงเวลานี้แหละมาจินตนาการถึงฉากนี้ เห็นฉากสั้นๆเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่ใช่ว่าเห็นแค่ครั้งเดียวจบไปคิดเรื่องอื่น ขอให้เข้าสู่กระบวนการเห็นซ้ำเห็นซ้ำเห็นซ้ำกี่ครั้งก็ได้ แล้วหลังจากนั้นให้นำพาตัวเองเข้าสู่กระบวนการขั้นสุดของการดึงดูดนั่นก็คือรู้สึกรู้สึกว่าได้เงินนี้มาแล้ว ในฉากนั้นที่เราจินตนาการรู้สึกให้ได้ว่าเกิดขึ้นแล้ว เป็นจริงแล้วได้รับมาแล้ว จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วยด้วยก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยถืออยู่แล้วอ่ะมีอยู่แล้วในมือตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้วในตอนนี้นี่ไงถืออยู่แล้ว ใช้เครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยให้เราเข้าสู่กระบวนการดึงดูดก็ได้ ได้ทั้งหมด ในท่านที่จินตนาการเก่งไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือก็ได้ ทุกอย่างได้ทั้งหมดไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก แต่สิ่งสำคัญก็คือรู้สึกให้ได้ว่าได้มาแล้วเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ แล้วเดี๋ยวกฎแรงดึงดูดจะทำงานให้กับเรา ภายใต้ความเชื่อ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับเราเชื่อหรือไม่ หลายท่านที่ดึงดูดเงินไม่ได้ เพราะยังขาดความเชื่อ เข้าสู่กระบวนการทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ขาดอย่างเดียวก็คือความเชื่อ ขาดสิ่งนี้ก็ไม่ได้ จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจินตนาการถึงนั้น เราเชื่อหรือไม่ เดี๋ยวครูนำจิตให้สั้น ๆ ให้พวกเราได้จดจำสภาวะแล้วไปฝึกกับตัวเองเพื่อใช้ในการดึงดูดเงินนะคะ ปิดไฟอยู่ในที่มืดอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวครูนำจิตให้พวกเราได้เข้าใจในสิ่งที่ครูพูดว่ากระบวนการดึงดูดเงินเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆหนึ่งครั้ง เพื่อเคลียร์พลังงาน ในตัวของเรา ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วมองไปที่มือ ทั้งสองข้างของเรา ใช้จิตมอง แล้วเราจะเห็น ธนบัตรในสกุลที่เราปรารถนาเป็นเจ้าของ อยู่ในมือแล้วตอนนี้ เห็นไหมคะ ธนบัตรสกุลที่เราปรารถนาที่จะเป็นเจ้าของ ถืออยู่ในมือแล้วในตอนนี้ เห็นภาพนั้นให้ชัด ท่านที่อยู่ในประเทศไทย เห็นแบงค์พันไหมคะ แบงค์พัน นั่นไงหนึ่งฟ่อน อยู่ในมือแล้วตอนนี้ เห็นให้ชัด เห็นให้ชัด ใช่ค่ะ นั่นแหละของคุณ นั่นแหละใช่เลย ถืออยู่ในมือตอนนี้ ธนบัตรฟ่อนใหญ่นั้นคือของคุณ มองให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง มองไปที่ธนบัตรฟ่อนนั้นที่อยู่ในมือ มองให้ชัด นั่นแหละ ได้มาแล้วในตอนนี้ มีอยู่แล้วในตอนนี้ เป็นคนร่ำรวยแล้วในตอนนี้ นี่ไง เงินถืออยู่แล้วในมือตอนนี้ ได้มาแล้ว ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณจักรวาลจริงๆได้เงินนี้มาแล้ว ทันต่อเวลาตรงต่อเวลา รู้สึกว่าเงินนี้ หนักขึ้น รู้สึกว่าหนักขึ้น รู้สึกถึงน้ำหนักของเงินที่ถืออยู่ ว้าว เงินก้อนใหญ่น้ำหนักประมาณนี้นี่เอง ได้สัมผัสแล้วในวันนี้ น้ำหนักเป็นแบบนี้นี่เอง มองไปที่ธนบัตรนั้นอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกันนั้นก็รู้สึกถึงน้ำหนักของธนบัตรที่ถืออยู่ ว้าว ได้มาแล้ว ได้เงินมาแล้วในตอนนี้ รู้สึกดีใจ ให้ความรู้สึกดีใจ ถืออยู่แล้วในมือตอนนี้ ดีใจที่สุดเลย ดีใจมากๆเลย ดีใจ แสดงความรู้สึกดีใจออกมา เงินเนี้ยที่ถืออยู่ จะเอาไปไหน เอาไปทำอะไร เอาไปให้ใคร ยื่นไปเลย ให้ไปเลย รวยแล้ว มีเงินแล้วในตอนนี้ ยื่นให้เขาเหล่านั้นไปเลยค่ะ ให้ลูกชาย ให้ลูกสาว ให้สามีภรรยา ให้คุณพ่อ ให้คุณแม่ หรือจะเอาไปเที่ยว เอาไปทำอะไร มีอยู่แล้วในมือตอนนี้ ไร้ซึ่งความกลัว ไม่ต้องกลัวเงินหมด มีอยู่แล้วในมือตอนนี้ ใช้เลย ซื้อความสุขให้กับตัวเอง ความรู้สึกเป็นแบบนี้ จดจำให้ได้ นี่คือความรู้สึกของคนมีเงิน ถืออยู่แล้วในมือได้มาแล้วตอนนี้ น้ำหนักเงินเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว ปรารถนาที่จะให้ใครยื่นออกไปได้เลย ยื่นออกไปเลยเธอมีเงินแล้วเธอรวยแล้วเธอเป็นเศรษฐีแล้ว ไร้ซึ่งความกลัว ใช่ยื่นไปเลยแบบนั้นแหละ เงินที่ถืออยู่ ปล่อยขึ้นฟ้าเลยก็ได้เยอะมาก จดจำสภาวะนี้เอาไว้ นี่แหละสภาวะของการได้รับเงิน อิ่มเอมปิติสุข มีความสุขที่สุดกับสภาวะนี้ ส่งความรู้สึกแห่งความสุขที่ได้รับเงินนี้ออกไป ส่งออกไป ส่งออกไป ว้าว เงินก้อนนี้เป็นของฉัน เงินฟ่อนนี้เป็นของฉัน เงินสกุลนี้เป็นของฉัน ว้าวได้มาแล้วในวันนี้ ดีใจที่สุดเลย ดีใจที่สุดเลย มีความสุขที่สุด เป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระทางด้านการเงินแล้ว รู้สึกดี ให้ความรู้สึกดีออกไป ส่งความรู้สึกดีออกไปจากร่างกาย ความรู้สึกดีนี้แหละ จะดึงดูดเงินมาให้กับเธอ อยู่กับสมาธินี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูจะเรียกกลับมาเมื่อถึงเวลา ส่งความรู้สึกดีๆนี้ออกไป ออกไปเรื่อยๆ ส่งออกไปอย่างต่อเนื่อง เห็นภาพความสุขให้ชัด ความสุขที่ได้รับจากเงินที่ถืออยู่ในตอนนี้ เห็นภาพนี้ให้ชัด เอาไปเที่ยวที่ไหน เอาไปซื้ออะไร เอาไปให้ใคร อยู่กับภาพภาพนี้ให้ชัด สัมผัสให้ได้ว่าเป็นอยู่แล้วมีอยู่แล้วในตอนนี้ อยู่กับสมาธินี้สักครู่นะคะ อิ่มเอมปิติสุขให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากเท่ามาก ทุกอย่างเป็นจริง ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงแล้ว เกิดขึ้นกับเธอแล้วในตอนนี้ เงินทองของมีค่าทุกสิ่งที่ปรารถนาได้มาแล้วในตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้ว สุดยอดที่สุดเลย ดีใจที่สุดเลย ว้าว ฉันได้มาแล้ว ฉันเป็นคนคนนั้นแล้ว ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันเป็นเศรษฐีแล้วในตอนนี้ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุด ห้วงอารมณ์ของคนที่ได้รับเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้เลย จดจำสภาวะนี้เอาไว้ให้ได้ สภาวะของการได้รับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย หลังจากนี้เป็นต้นไปจงใช้ชีวิตในโลกมายา ด้วยความรู้สึกนี้ ด้วยห้วงอารมณ์นี้ แล้วเธอจะได้รับ แล้วเธอจะเป็นคนคนนั้น เธอจะร่ำรวย มั่งคั่ง ดั่งใจปรารถนา หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมแล้วค่อยลืมตานะคะ ท่านไหนพร้อมแล้วลืมตาแล้วก็กลับมาพบเจอกับครูในไลฟ์นี้ได้เลย กลับมากลับมาค่ะทุกคนกลับมากลับมา <laughs> คุณสายพินบอกมาแล้วค่ะโอเค ทีนี้พวกเราก็เข้าใจสภาวะของคนที่ได้รับแล้วใช่ไหมคะนี่แหละค่ะการดึงดูดเงินจะต้องเป็นแบบนี้เมื่อเราอยู่ในสภาวะนี้เงินจะพุ่งเข้ามาหาเราเพราะเราอยู่ในสภาวะเปิดรับเงินค่ะวันนี้ครูให้เยอะจริงๆเป็นการนำจิตสั้นๆแต่ทรงพลังมากเพราะครูส่งคลื่นความถี่อะไรบางอย่างออกไปให้เป็นคลื่นความถี่แห่งความรักที่สูงสุดจดจำสภาวะนี้นะคะนี่แหละคือสภาวะของคนที่ได้รับคุณขวัญบอกว่ามาแล้วค่ะปิติน้ำตาไหลค่ะครูซาบซึ้งสุดๆเข้าถึงสุดๆน้ำตาเลยปริ่มๆด้วยความรู้สึกซาบซึ้งปิติมีความสุขอย่างล้นเหลือครูเข้าใจค่ะครูเข้าใจครูเคยเข้าสู่สภาวะนี้อยู่บ่อยๆสภาวะของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันบางท่านดีใจแบบแบบไม่มีน้ำตาก็มีในบางท่านปิติสุขล้นเหลือจนมีน้ำตาแต่ละท่านจะแตกต่างกันออกไปโอเคค่ะอิ่มเอมยิ้มตลอดเลยค่ะโอเคสั่นสะเทือนค่ะครูขอบคุณมากค่ะครูตอนยกมือขึ้นรู้สึกหนักมือรู้สึกเหมือนถือเงินเยอะอยู่ประมาณนั้นว้าวสุดยอด